ขยี้อนิเมะขอเสนอสัประยุทธ์ทะลุฟ้าภาคทวีปมัชฉิมตอนที่ 174 อาจเป็นเพราะงานชุมนุมโอสถงวดเข้ามาทุกทีทั่วแดนโอสถจึงคึกคักเป็นพิเศษแทบทุกซอกมุมมีฝูงชนหลั่งไหลพลุกพล่าน คนช่างสังเกตยังพบว่าบรรดานักปรุงโอสถที่สำเนียงผิดแผกออกไปเริ่มปรากฏตัวในเมืองมากขึ้นทุกวันชัดเจนว่าคนเหล่านี้ล้วนลุดมาร่วมงานชุมนุมโอสถทั้งสิ้น งานชุมนุมโอสถไม่เพียงเป็นงานมหกรรมแห่งโรคปรุงยาทั้งยังเป็นงานที่ใหญ่มหึมาของทวีปมัชฉิมทุกครั้งที่มีงานชุมนุมโอสถนั้นจะมีผู้คนมากมายหลั่งไหลเข้ามายังสถานที่แห่งนี้จะเรียกได้ว่าเป็นช่วงที่เป็นจุดเด่นที่สุดของทวีปมัชฉิมหรือมหาพิภพเลยก็ว่าได้ผู้คนหรือกลุ่มอิทธิพลมากมายล้วนมายังงานชุมนุมโอสถนี้หวังจะได้เห็นการแข่งขันประชันการปรุงโอสถรวมไปถึงการทาบทามคนเหล่านั้นเข้าสู่กลุ่มอิทธิพลของตนเองนักปรุงโอสถในทวีปมัชฉิมแห่งนี้ต้องเรียกว่าเป็นอาชีพที่มีศักดิ์ศรีสูงสุด เพราะพวกเขานั้นจะได้รับการเคารพจากเหล่าบรรดาผู้คนเป็นอย่างมากถึงแม้ว่าพลังต่อสู้จะไม่แกร่งกล้าเท่ากับผู้ที่ฝึกปานยุทธแต่เพียงแค่ใช้เม็ดโอสถเม็ดเดียวก็สามารถจ้างวานผู้แก่งกล้าคนอื่นไปฆ่าศัตรูได้แล้วด้วยเหตุนี้บนมหาพิภพโต้ชีนั้นล้วนทราบกันดีว่านักปรุงโอสถชั้นสูงเป็นพวกที่ไม่สามารถไปต่อแย่ได้ถ้าไม่อย่างนั้นก็เหมือนกับการไปแย่รังผึ้งพวกเขาจะรุมตอมและต่อยคุณจนตาย นักปรุงโอสถระดับค่อนข้างสูงยังเป็นที่ต้องการของเหล่าบรรดากลุ่มอิทธิพลมากมายในทวีปมัชฌิมแห่งนี้ พวกกลุ่มอิทธิพลเหล่านั้นจะเสนอเงื่อนไขที่แม้แต่นักปรุงโอสถเองต้องการไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองผู้หญิงรวมไปถึงสมุนไพรล้ำค่าต่างๆในบางครั้งยังเกิดการแย่งชิงนักปรุงโอสถชั้นสูงระหว่างกลุ่มอิทธิพลด้วยกันเองความสูงสุดของนักปรุงโอสถเหล่านี้จึงทำให้งานชุมนุมโอสถนั้นดูมีมนต์ขลังมากกว่าปกติผู้คนรวมทราบงานชุมนุมระดับนี้จะมีนักปรุงโอสถชั้นแนวหน้ารวมไปถึงนักปรุงโอสถที่มีชื่อเสียงมากมายปรากฏตัวขึ้น ฉะนั้นการจะเด่นล้ำนักปรุงโอสถเหล่านี้ได้ต้องมีฝีมือการปรุงยาที่เหนือล้ำกว่าพวกเขาและกลุ่มอิทธิพลเหล่านี้ก็หวังว่าจะสามารถได้พวกเขาสักคนมาอยู่ในสังกัดของตัวเองถ้าเป็นอย่างนั้นกลุ่มอิทธิพลนั้นจะเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วในอนาคตหลายปัจจัยที่พูดไปข้างต้นนั้นก็คือสาเหตุในการที่ผู้คนมากมายเข้าออกในแดนโอสถแห่งนี้และเวลายิ่งผ่านไปจำนวนคนก็ยิ่งมากยิ่งขึ้นด้านในสุดของตระกูลเย่หน้าห้องแห่งการฝึกของเสี่ยวเหยียนมีผู้คนแห่งตระกูลเย่ยืนอยู่ด้วยความเคารพนอบน้อมคนหน้าสุดก็คือเย่จงกับซินหลันและคณะผู้อาวุโส วันพรุ่งนี้จะเป็นวันออกเดินทาง ดังนั้นวันนี้จะเป็นวันสิ้นสุดการฝึกของเสี่ยวเหยียน พวกเขาจึงมารออยู่ที่นี่ 20 กว่าวันที่ผ่านมาเสี่ยวเหยียนไม่เคยออกมาเลยแม้แต่ครึ่งก้าวสภาพแวดล้อมในห้องร้อนเป็นอย่างมาก ต่อให้เป็นคนตระกูลเย่ที่นำสมุนไพรไปส่ง ยังอยู่นานไม่ได้ พวกเขาวางสมุนไพรแล้วจากไปอย่างไว ในช่วง 20 กว่าวันนี้ ท้องฟ้าเหนือคฤหาสน์ตระกูลเย่นั้นมีก้อนเมฆปรากฏหลายต่อหลายครั้ง บางครั้งยังได้ยินเสียงอัศนีเป็นบางครา แต่หลังจากนั้นไม่นาน อัศนีเหล่านั้นก็หายไปจนหมด ปรากฏการณ์แบบนี้ดึงดูดความสนใจของพวกเย่จงเช่นเดียวกัน แต่แต่ละคนเนี่ยก็ได้แต่อดจะตื่นเต้นและระทึกขวัญ เนื่องเพราะรู้สึกได้ชัดเจนว่าหลายครั้งที่สายฟ้าโอสถจะแผงฤทธิ์ห้องลับที่ปิดสนิทนั้นจะมีคลื่นพลังปล่อยออกมาตลอดเวลา คลื่นพลังงานลักษณะนี้คล้ายคลึงกับสถานการณ์โอสถระดับ7ชั้นสูงกำลังจะปรากฏออกมา แม้พวกเขาเองจะไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร ในช่วงที่พลังงานนั้นแผ่กระจายออกมา กับอยู่ดีๆก็หายไป แต่พวกเขาพอจะรู้ได้ว่านี่น่าจะเป็นเจตจำนงของเสี่ยวเหยียน ไม่ว่าเสี่ยวเหยียนนั้นจะมีเจตนาอะไร พวกเขายังคงเข้าใจดีว่าตลอดระยะเวลาที่เสี่ยวเหยียนฝึกฝนหลายวันติดต่อกัน มีประโยชน์เป็นอย่างมากต่อพลังฝีมือของเสี่ยวเหยียน ในช่วงที่พวกเย่จงนั้นกำลังครุ่นคิดเรื่องราวมากมาย ในที่สุดประตูก็ถูกเปิดออกมา พร้อมกับความร้อนที่แผ่กระจายจากในห้องนั้นสู่ภายนอก หลังจากไอร้อนถูกปลดปล่อยออกมา ร่างเสี่ยวเหยียนก็ค่อยๆปรากฏออกมา เสื้อผ้าหน้าตาหนวดเคราเสี่ยวเหยียนตอนนี้ไม่ต่างอะไรจากคนจรจัดเลย แต่สิ่งเดียวที่แตกต่างก็คือแววตาเสี่ยวเหยียนที่มันเปล่งประกายกว่าปกติ มองดูเสี่ยวเหยียนที่ย่างเท้าออกมาจากห้องลับ ไม่ทราบเพราะเหตุใด พวกเย่จงรู้สึกได้ลางๆ เขามีความผิดแปลกไปเล็กน้อย การเปลี่ยนแปลงนั้นไม่ชัดเจนนัก แต่พวกเย่จงรู้สึกผิดแปลกอย่างบอกไม่ถูก คล้ายว่าเสี่ยวเหยียนตรงหน้าเปล่งรัศมีเจิดจ้ากว่าเดิม เสี่ยวอี้เซียนและเซียนพยุทธเทียนหัวนั้นตกตะลึงกับภาพที่เห็น ส่วนเสี่ยวอี้เซียนเองพอจะทำใจได้ แต่เซียนพยุทธเทียนหัวกลับคิดหนัก หลังจากเสี่ยวเหยียนออกมาก็รู้สึกแปลกใจว่าทำไมนอกห้องนั้นมีผู้คนมากมายแบบนี้ ผู้อาวุโสเย่จงไม่ต้องต้อนรับมโหฬารปานนี้ก็ได้ ฮ่าฮ่าพอได้ฟังแบบนั้น ทางด้านเย่จงก็หัวเราะและโบกมือให้คนเหล่านั้นเนี่ยจากไป คุณชายเสี่ยวเหยียนพรุ่งนี้พวกเราต้องเดินทางไปเมืองเซิ่งตานแล้ว เจ้าเตรียมตัวพร้อมแล้วหรือยัง เสี่ยวเหยียนได้ยินแบบนั้นก็บอกว่าโอเค คิดไม่ถึงว่าเวลาเก็บตัวนี้จะผ่านไปเร็วมาก คุณชายเสี่ยวเหยียน เจ้าไม่เป็นไรกะมัง เย่จงมองเสี่ยวเหยียนแวบหนึ่ง ยืนใกล้เสี่ยวเหยียนแบบนี้เขารู้สึกกดดันอย่างไรพี่กล ความกดดันนี้ มาจากพลังจิตวิญญาณนั่นเอง สำหรับคำถามเย่จงเสี่ยวเหยียนกลับทำหน้าสงสัย ข้าจะเป็นอันใดได้ พอเห็นเสี่ยวเหยียนทำหน้าสงสัย เย่จงเองก็พึงกับพังงะ หรือเขาจะคิดไปเองจริงๆ ท่านไม่ได้คิดไปเอง เป็นพลังจิตวิญญาณของเจ้าหมอนี่แก่กล้าขึ้นในช่วงเก็บตัวนั้น พอเสี่ยวเหยียนได้ยินแบบนั้นเสี่ยวเหยียนยังรู้สึกแปลกใจ พูดถึงเรื่องนี้ข้าก็รู้สึกว่าการหลอมสร้างโอสถสะดวกง่ายได้กว่าที่ผ่านมาจริงๆ และการบังคับเปลวเพลิงก็คล่องแคล่วแม่นยำขึ้นเช่นกัน แต่พลังจิตวิญญาณจะแกร่งกล้าขึ้นเล็กน้อย ต่อเมื่อพลังฝีมือยกระดับขึ้นมิใช่หรือ พลังฝีมือของข้าตอนนี้ยังอยู่ที่ระดับบรรพบุรุษ4ดาวเหมือนเดิม ก็แค่เสถียรขึ้นกว่าตอนเลื่อนขึ้นใหม่ๆนิดหน่อยเท่านั้นเอง เซียนพยุทธเทียนหัวพอได้ยินแบบนั้นก็มองเสี่ยวเหยียนด้วยความแปลกใจ ดูท่าอาจารย์เจ้าคงไม่ได้บอกเล่าเรื่องเกี่ยวกับพลังจิตวิญญาณให้เจ้ารู้ แต่ก็ไม่แปลก เรื่องของจิตวิญญาณค่อนข้างลี้ลับพิสดาร คนทั่วไปอย่างไรก็ไม่มีทางยึดกุมมันได้ ต่อให้เป็นเจ้าในอดีต ก็ทำได้แค่บังคับพลังจิตวิญญาณ แต่ไม่ได้รู้ซึ้งในตัวของมันอย่างถ่องแท้ ได้ยินคำพูดเซียนพยุทธเทียนหัว ทางด้านเซียวเหยียนกับเย่จงนั้นก็รู้สึกงง แต่เย่จงเหมือนจะนึกอะไรขึ้นมาได้ คำพูดเหล่านี้เหมือนเคยเจอในคัมภีร์โบราณ พลังจิตวิญญาณ แม้ปราศจากความต่างของระดับชั้น ทว่าก็มีการแบ่งเขตแดนเช่นกัน แน่นอน ยุคนี้ไม่ค่อยมีใครพูดถึงแล้ว เพราะเขตแดนจิตวิญญาณ ผู้แก่งกล้าบางคนยังไม่เคยสัมผัสถึงด้วยซ้ำ เจ้ารู้หรือไม่ว่าเหตุใดนักปรุงโอสถส่วนใหญ่จึงจอดนิ่งอยู่ที่ระดับ7ก็เพราะเขตแดนจิตวิญญาณนั่นเอง เขตแดนจิตวิญญาณงั้นหรือ เสี่ยวเหยียนถึงกับคิด เขาไม่เคยได้ยินคำพูดเหล่านี้มาก่อน แต่จิตวิญญาณคือรากฐานของพลังชีวิต ถ้าจิตวิญญาณไม่แตกดับ ก็เท่ากับว่ายังเหลือพลังชีวิตอยู่ สำหรับสิ่งลี้ลับมหัศจรรย์นี้ ไม่ว่าใครล้วนให้ความเคารพและหวงแหนเป็นธรรมดา เสี่ยวเหยียนรู้แค่ว่าพลังจิตวิญญาณตัวเองนั้นไม่อ่อนด้อย แต่ทว่าก็ยังอ่อนอยู่ดี ปีนั้นตอนเหยาเฉินถูกจับตัวไป ตัวเขาเองเป็นเพียงนักปรุงโอสถระดับ5ไม่มีคุณสมบัติในการเข้าสู่เขตแดนจิตวิญญาณ และด้วยเหตุนี้หลายปีที่ผ่านมาข้อมูลเกี่ยวกับนักปรุงโอสถชั้นสูงเหล่านั้น ไม่มีคนบอกเขา และข้อมูลเกี่ยวกับเขตแดนจิตวิญญาณก็รวมถึงในนั้นด้วย สิ่งที่ข้าจะบอกนอกจากนักปรุงโอสถระดับ8ที่รู้เกรงว่าคงค้นหาได้จากในคัมภีร์โบราณเท่านั้น เขตแดนจิตวิญญาณแบ่งออกเป็น4เขต สามัญอาตมันมหาตมันและปรมาตมันคนส่วนใหญ่หรือแม้กระทั่งนักปรุงโอสถระดับ8ลงมา เขตแดนจิตวิญญาณล้วนอยู่ที่เขตแดนสามัญ เพียงแต่พลังจิตวิญญาณมีความแกร่งกล้าต่างกันเท่านั้นที่ผ่านมาเจ้าหยุดนิ่งอยู่ที่เขตแดนนี้แต่ทว่าแก่กล้ากว่าคนทั่วไปหลายต่อหลายเท่า นักปรุงโอสถระดับ7บางคน หากประสบปาฏิหาริย์บางทีอาจสัมผัสถูกเขตแดนอาตมันและถ้าพลังจิตวิญญาณบรรลุถึงเขตแดนนี้ ก็จะถึงพร้อมได้ความสามารถชนิดหนึ่งนั่นก็คือมอบจิตวิญญาณหมายถึงมอบจิตวิญญาณแก่โอสถเจ้าคงรู้โอสถระดับ8ส่วนใหญ่ประกอบด้วยจิตวิญญาณไม่ธรรมดาและก็เพราะจิตวิญญาณชนิดนี้นั่นเองถึงทำให้มันบรรลุถึงระดับ8นักปรุงโอสถทั่วไปต่อให้ฝีมือเด่นล้ำปานใดหากไม่อาจมอบจิตวิญญาณแก่โอสถเช่นนั้นโอสถก็ไม่มีวันบรรลุถึงระดับ8ตลอดกาลเขตแดนมหาตมัน เจ้าคงรู้แล้วว่าถ้าเป็นโอสถระดับ9จะมีสติปัญญาไม่ต่างจากมนุษย์นี่เรียกได้ว่าเป็นการสรรสร้างสิ่งมีชีวิตหนึ่งชีวิตและสิ่งมีชีวิตนี้ไม่เพียงต้องมอบจิตวิญญาณแก่มัน ยังต้องมีพลังแห่งฟ้าดินด้วยใครจะทำให้ถึงจุดนี้พลังจิตวิญญาณต้องบรรลุถึงเขตแดนมหาตมันทุกวันนี้บนมหาพิภพแทบไม่มีใครไปถึง ส่วนเขตแดนปรมาตมันมันเป็นเพียงดำรงอยู่ในตำนานเล่าขานเท่านั้น แม้แต่ข้าก็ไม่เคยเห็นแต่ระดับสูงสุดของโอสถคือระดับเจ้าจักรวาล จุดนี้เจ้าคงรู้อยู่แล้วแต่สิ่งที่ข้าจะบอกเจ้าก็คือเขตแดนนี้มีความเกี่ยวพันกับโอสถระดับเจ้าจักรวาลและโอสถระดับเจ้าจักรวาลก็มีความเกี่ยวข้องกับเจ้าจักรวาลยุทธในตำนาน ทว่าเขตแดนนี้ไม่เคยมีใครบรรลุถึงมันนานเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ทว่าพอเล่าถึงช่วงท้ายนั้นน้ำเสียงของเซียนพยุทธเทียนหัวมีความเสียดายออกมาแต่ความเสียดายเหล่านี้พวกเสี่ยวเหยียนเองก็ไม่มีปัญญาไปรับรู้ได้ว่าเพราะเหตุใดเพราะตอนนี้พวกเขาต่างหน้ามืดตารายกับข้อมูลที่ได้รับมาสดๆร้อนๆเขตแดนจิตวิญญาณนั้นนอกจากเย่จงที่เคยเห็นในตำราโบราณแล้วกระทั่งเซียวเอี้ยเซียนเองนางก็งงถึงแม้นางจะอยู่ในระดับเซียนพยุทธแล้วแต่ข้อมูลข่าวสารไม่แน่นเท่ากับเซียนพยุทธเทียนหัวที่อยู่มานานนานข้าเคยอ่านเจอในคัมภีร์โบราณมาบ้างแต่ไม่ละเอียดเท่าที่ท่านผู้เฒ่าเยาเล่าให้ฟังตอนที่ข้าอ่านเจอยังนึกว่าเป็นเรื่องเหลวไหลเพ้อเจ้อจึงไม่ได้ให้ความสนใจ บรรพบุรุษตระกูลเย่ก็เป็นนักปรุงโอสถระดับ8คนหนึ่งกลับไม่เคยทิ้งข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องเขตแดนจิตวิญญาณไว้แม้แต่นิดเดียวจิตวิญญาณเป็นสิ่งลี้ลับมหัศจรรย์ นักปรุงโอสถบางคนต่อให้โชคดีทะลวงด่านได้เจ้าตัวอาจยังไม่รู้สึกด้วยซ้ำ ที่ผ่านมาเจ้าไม่มีคุณสมบัติสัมผัสข้อมูลเหล่านี้ข้านึกว่าอาจารย์เจ้าคงเล่าให้ฟังแล้วแต่ดูจากท่าทางของเจ้าชัดเจนว่าข้าคิดไปเองเสี่ยวเหยียนได้ยินแบบนี้ก็ยิ้มตอนที่อาจารย์ตกสู่กำมือตำหนักเจตพูดข้าเพิ่งเป็นนักปรุงโอสถระดับ5จะสัมผัสกับข้อมูลระดับนี้ได้อย่างไร เขตแดนจิตวิญญาณของเจ้าตอนนี้ น่าจะแต่ถูกเขตแดนอาตมันแล้วไม่รู้ตัวส่วนจะร่วงเข้าไปได้หรือไม่ก็ต้องขึ้นอยู่กับวาสนาของเจ้าจิตวิญญาณเจ้าสิ่งนี้เราขานกันมาแต่ยุคบรรพกาลว่ามีวิธีฝึกปือโดยเฉพาะเรียกว่าวิชาจิตวิญญาณแต่ทุกวันนี้หายสาบสูญไปแล้ว แม้แต่ข้าก็ไม่เคยเห็นมาก่อนจิตวิญญาณยังสามารถฝึกปือได้ด้วยงั้นหรือ เสี่ยวเหยียนพอได้ยินเนี่ยก็เหลือเชื่อมากบนมหาพิภพโตชีตอนนี้จิตวิญญาณแก่กล้าการจะรุดหน้าของพลังดังกล่าวนั้นจะต้องเลื่อนระดับพลังเสียก่อนหรือไม่ก็กินของวิเศษฟ้าดินแต่อาศัยการฝึกอย่างนี้เขาเองก็เพิ่งเคยได้ยินครั้งแรกเนี่ยแหละข้าก็บอกอยู่นี่ว่าเป็นเรื่องเราขานตั้งแต่ยุคบรรพกาลเสี่ยวเหยียนเองก็อดจะยิ้มไม่ได้ เพราะมันน่าเหลือเชื่อเกินไปที่จิตวิญญาณนั้นสามารถฝึกปือได้ ส่วนเรื่องเขตแดนอาตมันอะไรนั่นตัวเขาเองก็ไม่เคยรู้สึกมาก่อนในช่วงที่เขาปรุงโอสถแบบเอาเป็นเอาตายหัวสมองอยู่ในช่วงเรอะเรือนสติสตางค์ไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวดังนั้นในจังหวะที่หลอมสร้างโอสถระดับ7ชั้นสูงจึงล้มเหลวบ่อยครั้งและพอมาคิดดูตอนนี้รอบหลังๆเขาสามารถปรุงโอสถระดับ7ชั้นสูงได้สะดวกราบรื่นโดยที่ไม่ติดขัดมากนักดูท่าต่อไปต้องหาโอกาสศึกษาวิเคราะห์เรื่องนี้ให้ละเอียดแล้วใครจะเข้าสู่นักปรุงโอสถระดับ8เขตแดนอาตมันที่ว่านี้จำเป็นต้องทำความเข้าใจให้ถ่องแท้เสี่ยวเหยียนตอนนี้ตกอยู่ในภวังค์ความคิดเนื่องจากข้อมูลที่เสียประยุทธ์ให้มันเหมือนกับการเปิดโลกใหม่ของเขาจนถึงบัดนี้เขาเองเพิ่งรู้ว่าจิตวิญญาณนั้นเกี่ยวข้องกับการปรุงโอสถระดับ7มีหน้านักปรุงโอสถระดับ7มีอยู่ไม่น้อยแต่ระดับ8กลับหาแทบไม่เจอคิดว่านักปรุงโอสถระดับ7บางคนคงรู้เรื่องเขตแดนอาตมันที่ว่านี้กำมังถ้าฝึกปือวิชาจิตวิญญาณนั้นได้คงดีไม่น้อยมีเจ้าสิ่งนี้น่าจะสามารถเลื่อนเขตแดนจิตวิญญาณง่ายขึ้นแต่เสียดายสาบสูญไปแล้ว พอคิดถึงจุดนี้เสี่ยวเหยียนเสียดายมากๆบางทีการหายสาบสูญของวิชาจิตวิญญาณต่างหากคือสาเหตุสำคัญที่ทำให้นักปรุงโอสถระดับ8นั้นมีน้อยยิ่งกว่าน้อยไม่รู้ที่หอคอยโอสถมีวิชาจิตวิญญาณหรือไม่สามารถกลายเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ในใจนักปรุงโอสถนับไม่ถ้วนคิดว่าต้องไม่ใช่สถานที่ธรรมดาแน่เฮ้ยหวังว่าการไปเมืองเซิ่งตานคราวนี้จะได้รับข่าวสารของวิชาจิตวิญญาณบ้างสภาวะที่แตะถูกเขตแดนจิตวิญญาณอันพิลึกพิลั่นนี้ผู้ใดทราบว่าจะปรากฏขึ้นอีกทีเมื่อไหร่ถอนหายใจเฮือกหนึ่งเสี่ยวเหยียนตัดสินใจแน่วแน่การมุ่งหน้าสู่เมืองเซิ่งตานคราวนี้เรื่องสืบหาวิชาจิตวิญญาณที่ว่านั้นมีความสำคัญใหญ่หลวงสำหรับเขาเช่นกันโอเคครับเจอโอกาสหน้าคลิปหน้าขอบคุณครับ